นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วนางอยู่ไหน นิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนนะ สวัสดี เด็กๆได้ฟังเพลงนิ้วโป้งอยู่ไหน กันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆได้ทำตามกันหรือเปล่าคะ ทำตามกันถูกไหมเอ่ย นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วนาง นิ้วกลาง และนิ้วก้อยของเรา ครบทุกนิ้วทั้งสองมือแล้วนะคะ ดังนั้นเราเอามือทั้งสองข้างมาประกบกัน และพูดคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีกันยามเช้าวันหยุดนะคะ เด็กๆทางบ้าน อย่าลืมนำเพลงนี้ไปร้องกับเพื่อนๆกันนะคะ รับรองว่าสนุกกันแน่นอนค่ะ
เก็บของไว้ให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน หนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี เก็บของไว้ให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน หนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี
ฟังเพลงเก็บของเข้าที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ มีข้อคิดอะไรกันบ้าง เดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาฟังนิทานสนุกๆกันนะคะ กับพี่ๆนักศึกษาปฐมวัย ถ้าพร้อมแล้ว ยิ้มกว้างๆ รอจินตนาการตามเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ จุ๊บแจงเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารัก จุ๊บแจงชอบเล่นของเล่น แต่เมื่อเล่นของเล่นแล้วไม่ยอมเก็บ ทำให้คุณแม่ต้องเตือนบ่อยๆ จุ๊บแจงจ๊ะ เล่นเสร็จแล้วเก็บของเล่นเข้าที่ด้วยนะจ๊ะ ค่ะแม่ จุ๊บแจงรับคำและเก็บของเล่นเมื่อแม่เตือน แต่ถ้าแม่ไม่เห็นและไม่เตือนจุ๊บแจงก็จะไม่ยอมเก็บ แม่ไม่อยู่ เราไม่เก็บของไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็กลับมาเล่นอีก จุ๊บแจงมีตุ๊กตาที่น่ารักตัวหนึ่ง เวลาไปไหนมาไหน จุ๊บแจงก็จะอุ้มตุ๊กตาตัวนี้ไปด้วย วันนี้ก็เช่นกัน คุณแม่ไม่อยู่บ้าน จุ๊บแจงเล่นของเล่นแล้วไม่ยอมเก็บ และอุ้มตุ๊กตาไปเดินเล่นที่สวนหลังบ้าน ตุ๊กตาจ๋า ตุ๊กตาที่น่ารัก จุ๊บแจงรักตุ๊กตาจ๋าที่สุดเลย เราไปเดินเล่นด้วยกันนะ จุ๊บแจงพาตุ๊กตาตัวน้อยเดินเล่นในสวนจนเมื่อย จึงพาตุ๊กตามานั่งพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และเผลอหลับไป ส่วนตุ๊กตาน้อยเมื่อเห็นจุ๊บแจงหลับก็ออกเดินเที่ยวเล่น จุ๊บแจง จุ๊บแจง ตื่นตื่น หลับตาซะแล้ว งั้นตุ๊กตาจ๋าไปเที่ยว เดี๋ยวจะกลับมา จุ๊บแจงหลับตา พาให้ฝันดี จากนั้นตุ๊กตาตัวน้อยก็ออกเดินเที่ยวเล่นอย่างสนุกสนาน และในขณะนั้นตุ๊กตาก็ได้พบกับมดตะนอยกำลังช่วยกันขนอาหารเพื่อกลับรัง เดินต่อแถวกันไป ตุ๊กตาน้อยเกิดความสงสัยจึงเข้าไปหาและร้องทักว่า พี่มดตะนอยตัวจ้อย ท่านทำอะไร จะเก็บเศษผลไม้ไปทำไมกัน มดตัวที่หนึ่ง ตุ๊กตาจ๋า ท้องฟ้านั่นใช้ จะตกมาเสียเมื่อไรก็ไม่รู้เลย มดตัวที่สอง เราสามคนพี่น้องจึงต้องรีบหาอาหารและยา ใบหญ้ามากมาย มดตัวที่สาม เอาไว้สร้างบ้านป้องกันอันตรายเมื่อยามมีภัยจะได้ใช้มัน พี่มดตะนอย ขอตุ๊กตาน้อยช่วยได้ไหม ตุ๊กตาน้อยอยากไปเก็บผลไม้ช่วยพี่ และอีกอย่างอยากช่วยจุ๊บแจงคนดีให้รู้หน้าที่ของตนที่ควรทำ มดตะนอยอนุญาตให้ตุ๊กตาไปที่บ้าน เมื่อไปถึงที่บ้านของมดตะนอย โอ้โห ทำไมบ้านพี่มดตะนอยน่าอยู่จังเลย บ้านของพี่มดตะนอยสะอาดน่าอยู่ ไม่เหมือนบ้านของจุ๊บแจงที่มีแต่ของเล่นวางเต็มไปหมดเลย ตุ๊กตาน้อยเริ่มคิดจะช่วยจุ๊บแจงได้อย่างไร เมื่อคิดได้แล้วตุ๊กตาน้อยเอ่ย ขอบคุณมดตะนอยที่ช่วยให้คิดได้ และลามดตะนอยกลับบ้าน ส่วนจุ๊บแจงเมื่อตื่นขึ้นมาไม่เห็นตุ๊กตาก็ตกใจรีบวิ่งตามหาตุ๊กตาทันที ตุ๊กตาจ๋า ตุ๊กตาอยู่ไหน รีบมาไวๆจะได้เล่นกัน จุ๊บแจงทั้งวิ่งตามหาร้องตะโกนเสียงหาตุ๊กตา และไปพบกับนกน้อยตัวหนึ่ง นกจ๋าเห็นตุ๊กตาไหม ตุ๊กตาอยู่ไหนบอกให้รู้ที ฉันมัวเที่ยวเล่นบินเล่นเพลินไปตุ๊กตาอยู่ไหนไม่รู้สิ จุ๊บแจงวิ่งตามหาต่อไป ไปเจอกระต่าย กระต่ายจ๋าเห็นตุ๊กตาไหม ตุ๊กตาอยู่ไหนบอกให้รู้ที จุ๊บแจงจ๋าฉันมันกินหญ้าตุ๊กตาอยู่ไหน ฉันไม่รู้สิ จุ๊บแจงวิ่งไปเจอแม่ไก่ แม่ไก่จ๋าเห็นตุ๊กตาไหม ตุ๊กตาอยู่ไหนบอกให้รู้ที ฉันมันคุ้ยหาอาหารเพลินไป ตุ๊กตาอยู่ไหนฉันไม่รู้สิ จุ๊บแจงรู้สึกเสียใจมากที่ตัวเองหาตุ๊กตาไม่เจอ จุ๊บแจงนั่งร้องไห้ <laughs> เป็นเพราะจุ๊บแจงไม่ดูแลของเล่นแน่เลย ตุ๊กตาจ๋ากลัวจุ๊บแจงทิ้งไปเหมือนของเล่นอื่นๆแน่เลย ตุ๊กตาจ๋าไม่อยากอยู่กับจุ๊บแจงแล้ว <laughs> ตุ๊กตาจ๋าอยู่ไหน รีบมาไวๆ จะได้เล่นกัน <laughs> ขณะที่จุ๊บแจงนั่งร้องไห้อยู่ ตุ๊กตาก็กลับมาถึงพอดี ตุ๊กตาตัวเปื้อนไม่น่ารักเหมือนเดิม จุ๊บแจงมองเห็นดีใจรีบวิ่งไปกอดตุ๊กตา ตุ๊กตาจ๋า เจ้าไปไหนมาไม่รู้หรือว่าจุ๊บแจงเป็นห่วง ดูสิเนื้อตัวมอมแมม เดี๋ยวเรากลับบ้านด้วยกันนะ จุ๊บแจงจะอาบน้ำให้ตัวให้แต่งตัวให้ใหม่ แล้วเราจะได้ไปช่วยกันเก็บของเล่นด้วย จุ๊บแจงที่รักฉันไปเที่ยวมาที่บ้านใบแยกของพี่มดตะนอย บ้านน่าอยู่เก็บกวาดเช็ดถูเก็บของเป็นระเบียบ บ้านของเราก็เหมือนกันจ้ะ จุ๊บแจงสัญญาต่อไปนี้ จุ๊บแจงจะช่วยแม่ดูแลบ้านของเรา จากนั้นเป็นต้นมา จุ๊บแจงก็จะเป็นเด็กดีนะ จุ๊บแจงจะเล่นของเล่นแล้วเก็บที่เดิม คุณแม่จะได้ชมจุ๊บแจงว่าจุ๊บแจงเป็นเด็กดี สนุกกันใช่ไหมคะเด็กๆ มีข้อคิดอะไรบ้างนะคะ จากนิทานที่เด็กๆได้ฟังกัน แล้วเด็กๆอย่าลืมเล่นของเล่นแล้วช่วยกันเก็บเข้าที่กันด้วยนะคะ จะได้เป็นเด็กที่น่ารัก แล้วช่วงนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันดีกว่าค่ะ เราจะได้มีทักษะทางภาษาที่มากขึ้น วันนี้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ มาเรียนรู้พร้อมๆกันกับพี่ครีมนะคะ ตะลุยคำศัพท์ภาษาอังกฤษโดยพี่ครีม วันนี้เสนอคำว่า ของเล่น toy toy T O Y toy แปลว่า ของเล่น คำต่อไปนะคะ ตุ๊กตา doll doll D O L L doll แปลว่า ตุ๊กตา คำต่อไปนะคะ มด ant ant มด A N T ant มด คำต่อไปนะคะ เป็นคำสุดท้าย นก bird bird B I R D bird นก เด็กๆ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O ข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด E I E I O ตรงนี้ก็กาบกาบ ตรงนั้นก็กาบกาบ นี่ก็กาบโน่นก็กาบ ทุกทุกที่ก็กาบกาบ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงม้า E I E I O ตรงนี้ก็ฮีฮีตรงนั้นก็ฮีฮีนี่ก็ฮีนั่นก็ฮีทุกทุกที่ก็ฮีฮีรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O
ช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ เวลาความสนุกช่างผ่านไปเร็วจริงๆ วันนี้ขอส่งท้ายด้วยคำว่าไม่เก่งแต่ขยันดีกว่าไม่เก่งและไม่รู้จักพัฒนาตนเอง เด็กๆ คะ อย่าลืมที่จะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนิดๆ หน่อยๆ นะคะ การบ้านที่คุณครูสั่ง อย่าลืมทำกันนะคะ สุดท้ายนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พบกันวันเสาร์หน้าเวลาเดิมนะคะ บ๊ายบาย
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark.
Mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark.
Daddy shark doo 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 doo, daddy shark doo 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 doo, daddy shark doo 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 doo, daddy shark.
Grandma shark doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandma shark.
Grandpa shark doo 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 doo, grandpa shark doo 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 doo, grandpa shark doo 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 doo, grandpa shark. Let's go hunt doo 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 doo, let's go hunt doo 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 doo, let's go hunt doo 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 doo, let's go hunt.
Run away doo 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 doo, run away doo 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 doo, run away doo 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 doo, run away.